วัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับ เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งครับผม พี่น้องกำลังรับชมรับฟังอยู่กับ ช่องทีมงานขอบตาดำด้วยครับอ่า สำหรับคลิปนี้ครับเป็นคลิปสั้นๆสั้นอีหลีจะกี่สั้นบ่สั้นบุนะครับเว้าไปเว้ามาก็จะอาจจะยาวก็ได้นะครับ ผมมีเรื่องสิมาเว้าครับพี่น้อง ผมบ่เคยพ้อ อืมบ่เคยพ้อหยังติ ขึ้นเครื่องบินจั่งใดให้ติดมาแรงใน YouTube เอา <laughs> เอ้า หมู่เจ้าเงิดบ่เอา เป็นญ้อนหยังพี่น้อง เป็นญ้อน เอฟ ซี เพิ่น เขาเอิ้นว่า คอยติดตาม ข่าวสารของน้องอุ๋งอิ๋ง นะครับเพิ่นเป็นห่วงเพิ่นเป็นใยนะครับฮักแพง น้องอุ๋งอิ๋งไปไสน้ออิหยังน้ออืม เพราะว่าตั้งแต่โดนๆเนี่ย แรกๆเลยอ่ะน้องอุ๋งอิ๋งบอกว่า บ่เคยขึ้นเครื่องบินจ้านะที่ไหนใดเพิ่นเคยขึ้นอยู่นะครับขึ้นแต่น้อยๆแต่โดนแล้ว อืมนี่ก็เป็นการขึ้นเครื่องบินอีกเทื่อนึงพี่น้องก็ผมเชื่อว่า อยากสิเบิ่ง เหตุการณ์นี้ นะครับเชื่อบ่พี่น้องเหตุการณ์ในมื้อที่น้อง มาบวงสรวงแล้วก็ อัด บันทึก เนี่ยในส่วนหนึ่งของรายการหมอลำไอดอลเนี่ย นะครับ <coughs> แค่ขึ้นเครื่องมา อืม ให้ได้เฮ็ดหยังอยู่ ติดหนึ่งมาแรกหนึ่งสองคลิปนะครับ สองคลิปนะครับ สองคลิปนี้คลิปแรกอ่ะสิเป็นในส่วนของ ช่วงกำลังขึ้น แล้วก็ คลิปนั้นปุ้งขึ้นมาแล้วปุ๊บมันก็หายไปนะครับเพราะว่าเขาจัดเขาจัดอันดับอยู่เด้ YouTube Thailand นะครับ แล้วก็พอพออันดับนั้นหายไปอันดับที่สองอีกคลิปนึงมันนี่ มาอีกแสนกว่านะพี่น้องแสนสี่แสนห้าลองเบิ่งซะแล้ว แม่นบ่ล่ะ อ่าผมแคปไปท่านเบิดทั้งสอง สองคลิปอืมถ้าผู้ใดให้ได้ไปเบิ่งก็ไปเบิ่งได้เดี๋ยวผมสิ ขึ้นให้คือกัน สำหรับคลิปนี้สั้นอีหลีครับพี่น้องประมาณสามนาทีกว่าขอให้โชคดีมีชัยครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องอุ๋งอิ๋งครับสาวน้อยเป็นแพงบอโจ นะครับโชคดีมีชัยด้วยพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ